สวัสดีครับมาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับในคู่ที่หนึ่ง เกมที่หนึ่งนะครับ พอดีก่อนหน้านี้ก็ได้บันทึกไปแล้วแหละแต่ว่า <laughs> ไฟดับเรียบร้อยนะครับ เน็ตไม่มีแพ้ไปเลยสองกระดาน โอเคนะครับก็ เป็นการบันทึกตอนเล่นนะครับแล้วก็มีการบรรยายแล้วก็ แคปเฉพาะหน้าจอของ กระดานนะครับไม่สามารถแคป ให้เห็นให้เห็นชื่อของผู้เล่นคู่แข่งขันนะครับ เนื่องจากติดลิขสิทธิ์เนาะก็ขอทำความเข้าใจครับ ผู้ติดตามทางด้าน TikTok นะครับที่เข้าใจผิดหรือว่าเข้าใจไปว่า เราเดินเองเออเองเนาะแล้วก็ไม่มีคู่แข่ง แล้วเอามาลงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เห็น หน้าจอเต็มๆก่อนแล้วก็แคป ตอนเล่นให้ดูนะครับก็ขอทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ มีท่านผู้ติดตาม ที่ติดตามหรือว่าผู้ที่ได้ชมวิดีโอทางด้าน TikTok นะครับ บอกมาว่าเดินเองหรือเปล่าเดินเองคนเดียวแล้วก็เอามาลงแล้วก็ทำให้ตัวเองชนะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะปิดโลโก้ของชื่อผู้เล่นไว้แล้วก็ แคปเฉพาะช่วงเดินมาให้ดูนะครับแต่จะโชว์ช่วง โชว์ให้เห็นว่าเราเล่นกับคนอื่นจริงช่วงต้นกระดานนะครับแต่จะปิดบังชื่อไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็น มาตรฐานกับตัดข้างนะครับตัดข้างตัดหน้าเนาะคล้ายๆกันนะครับ ก็ขอ แก้ไขนะครับข้อมูลที่อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน นะครับอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ เพราะว่าเนื่องจากเคยทำโชว์ชื่อแล้วเอาไปลง TikTok ไม่ให้ผ่านนะครับเนื่องจากว่า ติดลิขสิทธิ์นะครับบอกว่า เป็นลิขสิทธิ์ของชุมชนอะไรสักอย่าง นะครับ ก็ขอทำความเข้าใจนิดหนึ่ง <coughs> ส่วนใครที่อยากร่วมสนุกได้ด้วยก็ติดตามในช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ ในช่วงไลฟ์สดนะครับก็มีกันอยู่เรื่อยๆให้ดูในช่องสดก็ได้นะครับดูวิดีโอย้อนหลังก็ได้ที่เราไลฟ์สดแล้วเล่นกันจริงๆนะครับ โอเค คะแนนของผมตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง เสียคะแนนไปยี่สิบคะแนนเมื่อสักครู่ตอน ไฟดับ <laughs> เรียบร้อยเลยมันเข้าเน็ตไม่ได้นะครับ เนื่องจากใช้สัญญาณ Wi-Fi นะ ก็เลย มาแก้ไขใหม่นะครับ แพ้ไปทั้งสองกระดาน ขอทำความเข้าใจเนาะก็เลยอธิบายในชุดนี้ไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอช็อตหรือวิดีโออะไรทั้งสิ้น ก็เกิดจากการบันทึกย้อนหลังก็มีนะครับแล้วก็ เอามาเฉพาะ หน้าจอที่เป็นกระดานไม่ให้เห็นชื่อคนนะครับก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นการบันทึกตอนเล่นจริงเลย มีการบรรยายไปด้วยนะครับ ส่วนวิดีโอช็อตวิดีโอที่เร็วๆภายในหกสิบวินะ จะเป็น จากการบันทึกย้อนหลังนะครับมันก็จะเดินเร็วนิดหนึ่ง เหมือนเราเดินเองพูดง่ายๆเนาะก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าใจได้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าใจได้อันนี้ขอขอเสมอเขาเลยดีกว่า <coughs> ให้เขาฆ่าฮอตเลย ฆ่าฮอตเลยจะได้เสมอกันจะได้เล่นเร็วๆนะครับ เกมที่สองนะครับต่อไปเกมที่สอง คะแนนคู่แข่ง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของผม หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ วินาทีก็จะเดิน เร็วๆหน่อยคู่นี้ก็อาจจะเสมอกันทั้งสองกระดาน ดูฝีมือเขาแล้วก็น่าจะไม่ธรรมดานะครับ เราก็สามตัวเรียงไปรับกับมาตรฐาน เขาไม่ยอมตัด เป็นสามตัวเรียงธรรมดาไปนะครับ โอเคนะครับเราก็เขาเป็นหัวมังกร เราเป็น สามตัวเรียงนะครับรับกับหัวมังกร ก็ไม่ธรรมดานะครับก็เดินแต้มนี้ได้ก็สุดยอดแล้วนะครับเอาต่อเราอีกแต่กำลังไปเรื่อยนะครับ เดินแต้มนี้ได้ก็สุดยอดแล้ว เราต่อไปครับ เขาก็จะแทรกกิน หรือว่ายี่สิบหก ยี่สิบสองก่อน ถ้าแทรกกินเลยไม่ได้เราจะกินสิบ สิบสี่ ต้องยี่สิบหก ยี่สิบสองก่อน เราก็ไปทางนู้นนะครับ ตอนนี้เขาจะแทรกกินละ น่าจะสิบเจ็ด สิบสาม หัวมังกรพบสามตัวเรียงนะครับฝั่งเราเป็นสามตัวเรียง เราก็แทรกกินด้วยนะครับตัวนี้ก็จะ ชิงเสมอกันไปแต่เราจะเสียเปรียบนิดๆนะครับหัวมังกรแต้มนี้เขาต้องเดินยี่สิบสองอ๋อยี่สิบสอง สิบแปด มันยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ดนะครับ งั้นเราเดินสิบสอง สิบหกไปเราต่อยังไม่ได้นะครับ ต่อยังไม่ได้ โดนก็ขึงแน่ เขาจะขึงหนึ่งมาหก หกมาหนึ่ง ทีนี้เขามาเข้าฮอตตัวนี้แล้วเรา อืม เราฆ่าฮอตกินสองอย่างนี้ได้ไหม เขาต้องหนี หนีปุ๊บ ฆ่าไปเลย จับนี่นะครับ เราจะเอาเสมอได้ไหม <laughs> สองต่อหนึ่งนะครับคอยดูว่าเราจะเอาเสมอได้ไหม มาแล้วนะครับ ไล่ก่อน ก่อนยืนไล่ก่อน หนีมา ไล่มา ไล่มา หนีมา ไล่ทางนี้นะครับ เสมอนะครับ ถ้าเข้ามาสิบห้าผมก็จับ สิบเก้าก็เสมอแล้วนะครับ เสมอได้ อ่ะโอเค กระดานที่หนึ่ง กระดานที่สอง เสมอทั้งคู่ <coughs> มาพบกับคู่ที่สองนะครับ กับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ ในวันที่ สาม เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คู่ที่สอง เกมที่สาม และเกมที่สี่ เราขึ้นมาตรฐานทรงนี้นะครับ เราคะแนนเขาตัดข้าง คะแนนพันเนี่ยนะแป๊บนึง พันหกห้าสิบเจ็ดนะครับ ของเขา พันห้าสี่สิบเอ็ด วันนี้เจอแต่ตัดข้างตัดหน้า <laughs> เจอเยอะมาก ไปทรงนี้ ไปทรงนี้ ทรงสามเหลี่ยมไว้นะครับ ไปเลย เข้ามาแล้ว อืม แลกหรือเปล่า ต่อดีไหม เอาต่อดีกว่านะครับ กินไปทางนี้ กินไปทางสิบเก้า อ่า เขาดักอีกแล้ว ไปทรงนี้นะครับ กระดานที่หนึ่งที่สองที่ผ่านมาเสมอทั้งสองกระดานนะครับ เจอแต้มสำคัญเลย ก็เดินตัดข้างตัดหน้าและหัวมังกร ตัดข้างตัดหน้าและหัวมังกรนะครับ <coughs> คู่แข่งพันห้าอัพนี่ก็ไม่ธรรมดาทั้งทั้งหมดนะครับ กว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้ก็ไม่ธรรมดา พันห้าพันหกพันเจ็ดนี่ ชนะยากนะครับบอกตรงว่าชนะยาก กว่าจะชนะได้นี่ก็คือต้อง ปลายกระดานไปต้นไปนะครับช่วงปลายกระดานเป็นต้นไป ต้นกระดานเนี่ยมีหมดสิทธิ์เพราะว่าเขาโครงสร้างมาเขาขึ้นได้ถูกต้องเป๊ะอยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับปลายกระดานว่าใครจะเคี่ยวกัน เดี๋ยวนะยี่สิบสองแปด แล้วก็เราก็จับเจ็ดไปสองก็น่าจะชนะโอเค โอเคครับ เห็นแล้ว นะครับแต้มนี้ พอดีเห็นเหลือบเห็นนะครับ ชิงสามต่อ สวยงามนะครับแต้มนี้ โอเคเราชนะแล้วนะครับ เขามาตรฐานเราก็สามเรียงไป อ๋อเขาอีปุ่มนะครับเขาอีปุ่ม ขึ้นมา อ๋อทำไมขึ้นอีปุ่มทรงนี้แปลกๆดี บีบไปก่อนหนีบไปก่อน ขึ้นอีปุ่มทรงนี้แปลกๆดี มาแล้ว หนีบได้เลยกว่าเนาะหนีบไปเลย ว่ายังไงเขาก็เดินยากอยู่แล้ว ก็ต้องต่อแน่ๆต่อเข้ามานะครับ หนีบออกไป อ๋อมันเข้ามาเกมตัวนี้นะครับเข้ามาเกมหลักตัวนี้ น่าจะเป็นรูปเสมอ มันเป็นรูปเสมอ เดินได้สุดยอดเลยญี่ปุ่มแต้มนี้ แคปเฉพาะหน้าจอนะครับส่วนช่วงต้นกระดานจะให้เห็นว่า มีชื่อของผมคัมภีร์พิชิตาโลกแล้วก็ ในเห็น ว่ามีคู่แข่งแต่ว่าไม่จะปิดบังชื่อไว้นะครับเนื่องจากติดเรื่องลิขสิทธิ์ สิทธิส่วนบุคคลนะครับไม่เอาชื่อมาเผยแพร่เนาะ โอเคครับ ไม่เอาชื่อคนอื่นมาเผยแพร่ กินเข้าไปนะครับ เขากินฟรีเราแล้วทีนี้ เราก็กินฟรีด้วย ฟรีด้วยนะครับ เดินขึ้นไปกินสอง อ่าเขากินหนึ่ง หลบก่อนนะครับหลบก่อน ถ้าสิบห้ามาสิบเอ็ดโดนสอง ไม่ได้แล้วโดนกินกินสิสิบห้ามาสิบก่อนเนาะโทษที่ มันยายผิดเขาต้องสิบห้ามาสิบสิบห้าสิบเอ็ดไม่ได้โดนกิน เพราะเราเป็นฮอตลืมไป ต้องเข้าฮอตอย่างเดียวเข้าหมดตาเดินนะครับ โอ้จริงๆผมสิบสี่ สิบเจ็ดก็ได้เมื่อสักครู่นี้ มองไม่เห็นนะครับตอนที่เดินสิบหก สิบเก้าโอ้ยอย่างนี้ก็ได้เนาะ กินไปนี่ อ่ะอย่างนี้ดีกว่า อ่าอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ สวัสดีครับมาพบกับคู่ที่สามของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับในแอปหมากฮอสขั้นเทพวันที่สามเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ คู่ที่สามเกมที่ห้าเกมที่หกนะครับ คู่หนึ่งจะมีอยู่สองกระดาน ให้เล่นโอเค ตอนนี้เขาน่าจะเป็น สามตัวเรียง ไม่ใช่สิเป็นพุ่งหัวหรือมาตรฐานนี่แหละอ่าพุ่งหัวมาแล้วครับ ตอนนี้เป็นพุ่งหัวมาแล้ว พุ่งหัวมาแล้ว เราก็ขึ้นไปขึ้นไปตรงนี้ คะแนนคู่แข่ง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ของผม หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าแปดไปสิบเอ็ดนี่แพ้นะครับ อย่าไปเพราะว่าเขาจะขึ้นสามสิบไม่ยี่สิบหก ตัวนั้นเสียเปรียบเราต้องขึ้นสองไปเจ็ดนะครับสองไปเจ็ด อ่า แปดสิบสองดักตัวนี้ไว้ก่อนกินฟรีนะครับ กินต่อไปก่อน อืมกินเลยดีกว่าเนาะเข้ากินเลยดีกว่า อืมสวนเราเลยเหรอ กินไปเข้าไปนี้ดีกว่าเราไม่ยอมให้กินสองแน่นอนนะครับแต่เขาได้กินฟรีเราก็ได้กินฟรีแหละ อืม ไปนี่ดีกว่านะครับ ไปเส้นแล้วเพื่อเข้าฮอตนะครับ ไปเส้นเพื่อเข้าฮอต เข้ามาแล้วงานนี้เราจะเข้าฮอตได้ไหม เส้นยังไม่ชนะ ไปทางนี้ก่อนดีกว่า เปิดทางให้เขาเข้ามาเลย เพราะถ้าเส้นแล้วไม่มีประโยชน์เพราะว่าเขาฆ่าฮอตได้นะครับ อ้าวเขาไม่มาเขายังรอฆ่าฮอตเหมือนเดิมนะครับ เขายังรอฆ่าฮอตเหมือนเดิม ไปนี่ก่อนอย่าอย่าเพิ่งเส้นนะครับ รอจังหวะดีๆก่อน เขาจะมาสิบเจ็ด สิบสามนี่แหละตัวฆ่าฮอต ถ้าเราเข้าฮอต แล้วเขาก็จะหลุดเข้าฮอตเลย เรากินหนึ่งไปสิบปุ๊บเขาก็ห้ามาหนึ่งทันทีนะครับเกมเขาจะเป็นอย่างนั้น งานนี้เส้นได้แล้วนะครับเพราะว่าเรามีจังหวะในการเข้าฮอตแล้ว เส้นได้ เขาให้เราเลือกกิน กินมาตกนี่ดีกว่าให้เขาเข้าฮอตไป เสร็จแล้วเราสามมาเจ็ดเนาะ แล้วก็เหวี่ยงสิบแปดไปสามสองกินสอง อ่าเขาจะเขาไม่เขารู้นะครับเขารู้เกมเลยเขาไม่ยอมให้ เข้าฮอตเลย รู้เกมตัวนี้แล้ว อืมตัวนี้มา ไปนี่ ขึ้นมาแล้ว เขาเข้าฮอตไม่ได้นะ เขาลงมาสองไม่ได้โดนสองเราก็สิบห้าสิบเก้าถ้าเข้ามาหมายเลขสอง บี้ก่อนไม่ให้เดินได้ ลงมาแล้ว กินฟรีก่อนก่อนอื่นกินฟรี กินไปทางนู้นนะครับ เขาต้องหนีออกไปแน่ๆอ๋อไม่ออกนะครับ ไม่ออกก็มานี่ มานี่ก็ ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สิบห้าไปสิบแปด ชนะไปนะครับ เกมเกมที่สอง save save ก่อนนะครับเกมที่อ๋อเขาน่าจะตัดหน้าเอาตัดปล่อยให้ตัดไปนะครับ ปล่อยให้ตัดไป ทีนี้ เขา โอ้ทำไมขึ้นมาสูงแบบนี้ ทำไมขึ้นมาสูงแบบนี้ ไปเลยนะครับทีนี้ ขึ้นสูงเหมือนกัน ขย่มไปเลยดีกว่า ขย่มสูงขึ้นไปเลย ต่างฝ่ายต่างขึ้นสูงนะครับ อพอดีดูเอือบ อ่านไลน์มันดังเมื่อสักครู่นะครับขออภัยเนาะเสียงมีเสียงแทรกซ้อนนิดนึงนะครับ ขึ้นไปครับดันมาขึ้นไป อุดไว้ก่อนนะครับอุดไว้ก่อน นี่ โอ้โดนสามผมนะครับเห็นพอดีเลย สิบห้ามาสิบเอ็ดนะครับโดน โดนสามผมเลยอ่าเขายอมไปนะครับ พบกับคู่ที่สี่นะครับ ของค่ำคืนอ๋อไม่ใช่ของค่ำคืนของวันที่ ห้าอ่าสามเดือนห้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับไม่ใช่ค่ำคืนเนาะเราบันทึกตอนกลางวัน ตอนกลางวัน ช่วงประมาณสิบโมงนะครับ อยู่ชุดนี้ เป็นมาตรฐาน สามตัวเรียงหลังนะครับเพราะมาตรฐานเดินหลัง สามตัวเรียงก่อนมาตรฐานเดินหลัง อาจจะเพี้ยนๆนิดนึงทักษะการเดิน รูปแบบอาจจะเพี้ยนๆนิดนึง เราเป็นฝั่งเดินหลังแต่ว่าได้เดินเหมือนเดินก่อนนะครับเกมนี้ ได้เดินคล้ายๆเดินก่อน เราไปอย่างนี้ดีกว่า กินไปนะครับเขาจะกินตัวไหนเท่านั้นแหละ เขากินตัวนี้เราก็กินกลับนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่จะคนละจังหวะเราจะล็อกยังไงเราล็อกนี้ดีกว่า อ่านี่ก็จะชนะไปนะครับ อ่าโอเค เราเดินหลังบ้างทีนี้เรา safety แล้วเรา ชนะแล้วหนึ่งเกมเกมนี้เราเสมอก็พอตีหัวเข้าบ้านนะครับ <laughs> สไตล์การเล่นเราต้องเป็นอย่างนี้เกมแรกวัดดวงนะครับเกมที่สองตีหัวเข้าบ้าน เอาแบบเสมอให้ได้ก่อน เว้นแต่เขาพลาดจริงๆนะครับก็เดินนี้ เขาจะเป็นโจรดาวหรือเปล่าไม่รู้ ต่อไปก่อนนะครับต่อยึด center ยึด center ไว้นะครับ ยึด center ไว้ เป็นมังกรหยกอ่าตัวนี้โดนสองไหมไม่โดนนะครับ แต่หน้าขึ้นสามสิบยี่ห้ามากเนาะรอรอต่อสอง ใจผมยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่หรือสามสิบยี่ห้าดีสามสิบยี่ห้าดีกว่า รอเขาเผลออ่าเขาไม่เผลอนะครับเขาไม่เผลอเขาไม่เผลอ ทีนี้ ไปนี่ไปนี่ก่อน อย่าแพ้แล้วกันนะครับถ้าแพ้เนี่ยเสียหมดเลยกระดานแรกที่ได้มา คะแนนของเขาพันห้าเจ็ดสิบหก ของผมพันหกแปดสิบสาม มันจะดูดแต้มกันเลยนะครับต่อให้เสมอกันแต่ว่าเขาเขาคะแนนน้อยกว่าเขาจะได้แต้มไปเลย ได้ประมาณ สี่ห้า คะแนนเลยนะครับ ระบบเขาทำมาแบบนั้นนะครับเสมอกันก็ช่างแต่ว่าคนที่คะแนนต่ำกว่าถือว่าเป็นฝ่ายชนะ เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ชนะไป ถึงแม้จะแพ้กันคนละกระดานก็ช่างนะครับ ระบบจะเป็นอย่างนี้ นอกจากคะแนนใกล้ๆเคียงกันไม่เกิน สี่ห้า คะแนนนะถ้าเสมอกันเนี่ยเขาจะไม่ให้มีคะแนนเกิดขึ้นจะเป็นศูนย์คะแนนนะครับจะได้ศูนย์คะแนนทั้งคู่ แต่ถ้าคะแนนห่างกันแบบนี้ คนที่คะแนนน้อยจะได้คะแนนไปฟรีๆเลย นะครับได้คะแนนเสมอคนที่คะแนนมากได้ประมาณนี้นะครับเปอร์เซ็นต์คะแนน เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่แพ้นะครับเกมนี้เราจะต้องเอาเสมอไว้ก่อน กินนี่ดีกว่ากินนี่ไป เราจะต้องไม่แพ้ เขา เขาเดินหนีเรา แทรกไป เขาน่าจะกินคนละตัวกับเราน่าจะเสมอแหละกอดเสมอแต่ยากหน่อย เรานะยากหน่อย เขาน่าจะได้เดินง่ายๆ ขึ้นไป ตัวนี้ก็ชนะไปนะครับง่ายๆฆ่าฮอตไปก็จบนะครับ เราก็โยนไป ทีแล้วก็วิ่งวิ่งดักสองตัวข้างๆฝั่งซ้าย ก็อาจจะเส้นสองไปหกให้เรากินฟรีแล้วก็เดินสิบสามมาสิบเจ็ดอ่าเราก็มาดักหมายเลขสิบห้าไว้ จบนะครับชนะแล้ว ชนะทั้งสองกระดานนี้ได้ได้คะแนนมากนะครับโอเคครับ วันนี้ก็ประมาณสี่คู่นี้นะครับสี่คู่แปดเกมโอเคครับ